เสาวรสก็มีลูกอยู่นะคะ คุณลุงก็ตัดเครือใหญ่มันไป เหลือแต่เครือเล็กนะคะ เหลือแต่เครือเล็ก แต่ว่าก็อุตส่าห์ยังอุตส่าห์มีลูกนะคะ มันก็อยากออกลูกของมันเยอะแยะ เนี่ยก็ดกอยู่นะ แต่มันมีเหลือเครือเล็กๆ เครือใหญ่นั้นคุณลุงตัดไปแล้ว บอกว่ามันรก ดูสิ มันขึ้นไปบนต้นโน้นนะคะ แต่คุณลุงก็ดึงมันลงมาแล้วก็ตัดบอกว่ามันรกอะไร ความคิดเห็นไม่ค่อยเคยตรงกัน ป้าก็อยากได้เสาวรสริมรั้วเอาไว้เก็บกิน จะได้ไม่ต้องซื้อ ก็เหลืออยู่บ้าง แต่เหลือไม่เยอะนะคะ ก็ห้อยต่องแต่งมาลองต่องแต่งอยู่ตรงนี้แหละ เออเนาะ มาดูทางนี้อีกนะคะ ขึ้นไปแล้วต้นผงชูรส เดี๋ยวก็ต้องเอาไม้มาปักค้ำยันนะคะ อุ้ย เอาไม้ปักค้ำยันไว้ มันจึงจะอยู่เนาะ มันก็จะล้ม เอาหัก <laughs> กิ่งที่เอามานี่มันอยู่พุ่นบ่ เดี๋ยวจะไปดูคุณลุงหน่อยเด้อ เดี๋ยวจะไปขอใหม่ มีเหลือบ่ จากคุณลุงมาค้ำยัน ตอนนี้คุณลุงก็เอาไม้มาเสริมนะคะ เอาไม้มาเสริมเหล็ก เพราะว่าต้นม่วงครามของป้ามันไม่ยอมเลื้อยไปกับเหล็ก ก็เลยให้คุณลุงเอาไม้ไผ่มาเสริมนะคะ เนี่ย เอาไม้ไผ่มาเสริม แล้วก็มัดใส่เครือเถา เพราะว่าต้นนี้เมื่อก่อนนี้มันเลื้อยไปตามระเบียงบ้านงามมากเลยนะคะ ดอกก็ดกเยอะมาก เพราะว่าระเบียงบ้านตอนนั้นมันเป็นไม้นะคะ มันก็เลื้อยไปเลย เหมือนเป็นหลักไม้เลื้อยเหมือนที่ว่าเนาะ แต่พอเอาเหล็กมาใส่ มันไม่ยอมเลื้อยเลยพี่น้อง เนี่ยมันไม่ยอมเลื้อยไปกับเหล็ก มันก็จนต้องตายอยู่ข้างบน เอาลงมาหน่อยคุณลุง เออ นั่นล่ะ เอาลงมาใส่ใหม่บัดนี้ ถ้าเบิ่งว่าสิเลื้อยบ่ เอาน้ำคือจังบ่ไหลบัดนี้
ปิดอันนั้นอยู่
ฮะ
ปิดน้ำไว้อยู่ ท่อมันแตกเดี๋ยวสิไปปิดอยู่
อ้าว เอาอีกแล้ว แตกอีกแล้ว ท่อแตกบ่อยมากเลย อันนี้เมื่อก่อนมีแต่เหล็กเนาะไม้ไม่ยอมเลื้อย เนี่ยให้คุณลุงเอาไม้ไผ่มาเสริม ไม้ไผ่มาเสริมกับเหล็กนะคะ ไม้จะได้เลื้อยไปได้เห็นไหมอยู่ข้างบนคุณลุงเอาลงมาเนี่ยนั่น กิ่งนั่นไหมคะ นั่นนะ เอาลงมามัดใส่ไม้ให้มันเลื้อยไปกับไม้หน่อย ไม่งั้นขึ้นไปนู่นจะขึ้นไปหา ต้นเต่าร้างเนาะมันก็ขึ้นไม่ถึงทีนี้ก็เหี่ยวแห้งตายไม่ยอมไปไหนเลย เอามามัดใส่ ไม้ คุณลุงเอาใส่ไม้ด้วยนั่นนะเอาใส่ไม้ไผ่นั่นปลายมันนั่นไหม พบเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ไม้เลื่อยอย่างฉันได้พันอาศัย เอาใส่ ไม้ค่ะคุณลุงปลายมันนะเอาใส่ไม้ นั่นน่ะ นั่นแหละเขาจะอยู่กับไม้ถ้าเหล็กเขาไม่เห็นเลื้อยเลย ผูกใส่เท่าไหร่ก็ไม่เลื้อยแต่ถ้าได้เลื้อยไปกับไม้แล้วก็น่าจะไปกับเหล็กได้ไม่ยากนะคะคราวนี้ ให้เขารู้จักก่อนไอ้เจ้าไอ้นั่นนะคุณลุง เออนั่นแหละ ปลายนั่นแหละกำลังออกดอกตัวละนั้น เอามาใส่ไม้เลย ไม้ค่ะไม้เอามาใส่ไม้เออนั่นแหละคุณลุงให้เขาได้ทำความรู้จักกับไม้เอาปลายอ่อนๆที่ละเออนั่นแหละ ให้เขาได้รู้จักกับไม้ก่อน สัมผัสกับไม้ก่อน นี่คุณลุงเอาปลายที่กี้ดีขึ้นไปนั่นเอาลงมาใส่ไม้เลยให้เขาพันอยู่กับไม้ดีกว่า เพราะว่าเคยปล่อยให้ขึ้นแล้วขึ้นไม่ถึงก็ตายไปทุกทีเลย คราวนี้แหละจะได้งามงามงามนะคะ พอยอดออกมาทีนี้เขาก็จะเลื้อยไปกับไม้ละ เลื้อยไปกับไม้ก็จะได้เป็นซุ้มพุ่มม่วงครามอยู่ตรงนี้ที่สวยงาม นะเอาปลายนั้นลงมา ใส่ไม้เลย หลักไม้เลื้อยไม่ใช่หลักเหล็กเลื้อยนะคะ ไม่เข้ากันค่ะหลักเหล็กเลื้อยเขาก็ไม่ยอมเลื้อยสักทีอันนี้ต้องเป็นหลักไม้เลื้อยคราวนี้ นี่ว้าวได้แล้ว มีอีกไหมคะที่จะเลื้อยมากับไม้
ขึ้นมาขึ้นแปลง
นั่นแหละต้องช่วยเขาก่อนให้เขาพัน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 ไปกับอันนี้ก่อน มันยังเป็นอยู่บ่อันนี้ ยังบ่ทันตายบ่
เป็นอยู่นะ
โอเค อันนี้ก็คุณลุงก็แต่งซุ้มพวงครามให้ป้าแล้วนะคะ โดยการเอาไม้มาแซมกับเหล็ก หวังว่าจะเลื้อยไปกับไม้ พันพันพันกับไม้เป็นซุ้มใหญ่นะคะ พวงคราม นี่ เสร็จแล้วนะคะ คุณลุง อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่งของต้นผงชูรสนะคะ คุณลุงเอามาฝากไว้กับกุหลาบกอนี้ นี่นะคะ คุณลุงเอามาฝังไว้ให้กับกุหลาบกอนี้ แล้วก็จะมัดใส่ไม้ตรงนี้เอาไว้ให้ไม้ได้ค้ำยัน มีได้มีผักอยู่ใกล้ๆ ตาสามจอมยุทธนั่นออกไปข้างนอกเลย
คือบ่เข้ามัน
มันไม่ยอมเข้า ก็ไปเลยสิ หัดให้ออกเรายามเนี้ยวันนี้ เนี่ยจับแต่ไอตัวแม่ไว้ทันนี่ เหงาแล้วสิเนี่ย ไม่รู้
ออกไปไหนเนี่ย
ออกข้างนอกไปนู่นเลย แล้วก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มันก็บ่ออกเลย
พอจะเปิดมันก็แลน คุณก็รู้จักอาการมันอยู่ ไอ้พวกนี้มันดื้อ ก็ปรับปรุงก็ปลูกไปเรื่อยแล้วเนาะ ผงชูรสกิ่งเล็ก เดี๋ยวไปเอาไม้ค้ำยันกิ่งใหญ่